สวัสดีครับแอ๋วนุแฟนเพจเมื่อนี้ครับมาชี้เป้า รถเก๋งรถนั่งแบบสบายๆครับ ราคาประหยัดกระเป๋าให้เพื่อนๆ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆให้ท่านๆได้พิจารณานะครับสำหรับรถเก๋งสายเกียร์ออโต้ตัวนี้บอกเลยว่าเป็นรถสายประหยัดอ่าการดูแลรักษาเป็นรถที่อึดถึกทนวันพอ <laughs> เอาให้เพื่อนๆพิจารณาไปนำกันวันต่อครับเนี่ยเอามาแล้วตามเบิ่งครับผม นี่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 ครับนี่ รถเก๋ง toyota altis นี่ตัวนี้ทะเบียนกไก่นอหนูห้าหนึ่งศูนย์ขอนแก่นนะครับ เป็นรถที่บ่เคยมีประวัติว่าเป็นรถแท็กซี่มาก่อนนำซ้ำป้ายทะเบียนเป็นหมวดเก่านะครับหมวดกไก่นอหนูอีกต่างหากครับดังนั้นวารันตีเลยว่าท่านท่านที่สนใจที่เอาไปพิจารณานี่จะได้รถแท้ที่บ่เป็นแท็กซี่วันต่อครับตัวนี้บ่เคยดมแก๊สอีกต่างหากวันต่อครับเอาให้เพื่อนๆพิจารณากันเบิ่งเลยตัวนี้ครับนี่หน้าตาใสๆสวยๆสีก็เอาเบิ่งกันนะครับนี่ที่มีร่องรอยการเก็บสีเล็กๆน้อยๆเพื่อว่ารถคันนี้เพื่อเป็นรถที่ว่าอายุอานามกะตั้งแต่ปี สองพันสาม เนาะครับใช้งานมาโดนเติบแต่สภาพนิ่งๆเลยวันต่อครับ <laughs> เอาขอเบิ่งสีเบิ่งเดี๋ยวมาเบิ่งห้องเครื่องกันต่อ สีสวยครับตัวนี้สีสวยน่าใช้ครับเป็นรถเก๋งหนาใส่คันหนึ่งที่อยากแนะนำฝากเพื่อนๆท่านๆ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆได้พิจารณาตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ครับกระจกขึ้นลงด้วยไฟฟ้าหลังคงหลังคาสวยครับบ่รั่วบ่ซึมครับลูกยางดีๆครับเป็นเบาะหนังครับภายในนะครับภายในเบาะหนังไม่ใช่เบาะผ้าครับเบาะหนังอัลติส <laughs> เป็นตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ นี่แอร์เย็นเพลงเพราะกระจกขึ้นลงด้วยไฟฟ้าเบื้องขอบประตูครับสวยๆเลยขอบประตูเดิมๆครับตะคงตะเข็บนี่ให้เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ให้ท่านท่านได้พิจารณาเบิ่งครับนี่เป็นประตูกะเอาเดิมๆบ่มีรอยแกะรอยแง้มรอยแงะนะครับสำหรับรถเก๋ง toyota altis ปี สองพันสาม รถคันนี้น่าใส่บอกเลยครับฟิล์มแน่นๆหนาๆกันแดดได้ดีครับแม่ทำงานสามารถว่าแล่นนี่ทางไกลได้นะครับบ่ได้ลากนะครับแล่นทางไกลได้เดี๋ยวสิมาเปิดฝาทงฝาท้ายให้ เอฟ ซี ให้ท่านๆได้เบิ่งได้พิจารณากันนะครับสำหรับทั้งท้ายบันไทยสวยๆนะครับรถคันนี้บอกเลยว่าเป็นรถที่แทบที่สิบ่มีที่ติเลยครับเป็นรถปี สองพันสาม ก็ตามอายุหลายก็จริงแต่ว่าเป็นรถที่ น่าใช้นะครับ อ่าเป็นรถที่น่าใช้นี่ภายในครับ สวยๆนี่ เปิดให้เบิ่งเลยครับ อืมเบาะหนังนะครับเบาะหนังเกียร์ออโต้หายากหายากครับ ดูแลรักษาง่าย ตัวนี้รุ่นอึกถึกทนมันนี่ครับนี่ เบิ่งด้านหลังครับ นี่ ฝาท้ายบ่เคยแกะเคยแง้มเคยแงะครับเดิมๆเลยวันทอตัวนี้ ครับ ปั๊มคำว่า toyota เอาให้เห็นเลยนุ่นๆเลยนี่ น็อตบ่เคยขันนะครับสำหรับน็อตฝาท้ายครับ อืม ตัวนี้อาจจะมีรอยสีเฮ็ดพ่นทับนิดนึงนะครับแตกอยู่อ่านี่อาจจะเป็นตำหนิเนาะเอาเบิ่งกันครับนี่ช่วงท้ายบอกเลยว่าบ่มีการชนแน่นอนครับเพราะว่ายังคือเดิมตรงนี้นะครับ นี่เม็ดอากยังคือเก่าคือเดิมให้เห็นกันวันนี้ให้เห็นกันนะครับ นี่แต่ว่ากันชนอาจจะมีรอยเฮ็ดสีมานิดนึงอาจจะมีมอเตอร์ไซค์มาชนดากกันเนาะแต่บ่ลึกนะครับบ่ลึก <laughs> เอา เบิ่งกันใกล้ๆชมกันจ่อๆล้ออะไหล่ยังคือเก่าบ่มีสนิมครับใต้ท้องมองเก็บล้ออะไหล่สำหรับรถเก๋ง toyota altis นี่ กระจกขึ้นลงด้วยไฟฟ้าเอาปิดฝาท้ายเบิ่งกันนะ เออโอ้ยตาย เปื้อกรึบกรึบครับแน่นปิ๊กเลย อ่า น่าใส่อีกคันหนึ่งครับสำหรับเพื่อนๆท่านๆที่เป็น เอฟ ซี ที่สนใจที่อยากเอารถเก๋งขับสบายการดูแลรักษาง่ายๆครับบ่มีเรื่องจุกเรื่องจิกสำหรับรถเก๋งคันนี้วันทอ อ่าให้เพื่อนๆได้เบิ่งกันก่อนเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้เบิ่งนำฝากระโปรง อ่าเราจึงมาเบิ่งว่าเพิ่นแล่นได้หลายปานใดครับตัวนี้จะมี อ่าตัวนี้พวงมาลัย power และก็มีถุงลมนิรภัยสองจุดเป็นตัวท็อปนะครับ ตัวคันนี้เป็นตัวท็อปน่าใช่มาก เป็นรถเก๋งที่ค่อนข้างนั่งสบาย นี่เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก ว่าเครื่องยนต์ สิบหก วาล์ว วี วี ที ไอ กล้อง เอ บี เอส ยังคือเก่า นี่แต่ว่าตัวแผ่นกันร้อนอาจจะย่อนหน้าย่อนหลังจักหน่อยนะครับเพราะว่าอายุเพิ่นนี่โอ้เกือบยี่สิบปีสำหรับรถเก๋งคันนี้มันเถาะ <laughs> ครับนี่ส่วนองค์ประกอบทุกอย่างนี่แห่งแห่งแห่งนะครับ นะครับนี่ นี่ให้เห็นมันนี่ให้เห็นนะครับโช้คขั้นหน้าเดิมๆอ่าสติกเกอร์ยังคือเก่า ทุกจุดเลยครับสติกเกอร์สำหรับรถเก๋ง Toyota Altis อืม เนาะเอาสายสายซ้ำเล็กน้อยครับ นี่ฝากระโปรงห้องเครื่องเดิมๆแอร์เย็นเพลงเพราะ <laughs> เอาฝากท่านท่านพิจารณาครับรถสวยๆสภาพเดิมๆสภาพน่าใช้มากๆใช้กันอีกยาวๆบ่ต้องไปแตะส่วนใดเลยวันเถาะ สำหรับรถกระเก๋งที่ มีคุณภาพที่ว่าอึดถึกทนนะครับเกียร์ออโต้อีกต่างหากครับเอาพาชมภายในสกอนครับนี่ ติดบ่ผู้เพิ่นก็ได้ เออ แบตบ่มีครับแต่ว่าก็ ส่วนผู้ที่ท่านที่สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสอบถามได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอเลยนะครับสำหรับรถเก๋ง Toyota Altis ปี สองพันสาม เครื่องยนต์ครับนี่ พร้อมๆครับนี่หลังคาสะอาดนะครับมีรอยเจิมบ้างนิดๆน้อยๆ นี่ สำหรับรถเก๋งคันนี้นะครับ เอออาจจะว่าได้ติดเครื่องให้เพื่อนๆได้เบิ่งครับเพราะว่าเบิ่งส่งแล้วจอดโดนแบตอาจสิหมดเนาะ ครับ นี่ ตัวนี้เปิดขายจำหน่ายกันอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับรถเก๋ง Toyota Altis นะมีเกียร์ออโต้เครื่องในทั้งในเบาะหนังล้วนๆเลย ราคา เก้าหมื่นเก้าพัน บาท <laughs> นี่เอาฝากพิจารณาเบิ่งครับรถสวยๆงามๆครับนี่ฝากระโปรงเดิมๆครับนี่ฝาหน้าเดิมๆครับ ขายกันบ่แพงเอาไว้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอ๋วนุแฟนเพจขอบคุณหลายๆครับ